ถ้าผู้ใดปรารถนาอยากจะมีอายุยืน,ยนควรเหตุตามทำห้าประการที่อาตมาจ,จะนำมาก,ก่าวสู่ฟังธัรนี้ตัวเองปรารถนาอยากจะมีอายุยืนแล้วบุเมนจะไปเลาะบ,บนบานสานกาบุเมนจะไปหาต่อโสเก่าดวงสตาอย่างทั้งหลายแต่ถ้าคนเฮาอยากจะมีอายุยืนก็ควรเหตุตามทำห้าอย่างนี้เองขอเจริญสินเจริญพรทางออกตอนยมทั้งหลาย ยินดีตอนรับข้าวสู่ซองธรรมะก่อนนอนมื้อนี้อาตมาก็จะได้นหลักธรรมมาก่าวสู่ออกตัวเนียอทั้งหลายได้สำหรับฟังว่าด้วยลักธรรมที่เป็นเหตุให้มีอายุยืนนะถ้าผู้ใดปรารถนาอยากจะมีอายุยืนก็ควรเฮ็ดตามสิ่งที่อรรมาจะามาก่าวใน,นื้นนี้ซึ่งเป็นลักคําสอนของพระพุทธเจ้าเนาะพระพุทธมีพระภาคเจ้าได้ตัดเอาไว้กับพิขุตั้งหลายว่าพิขุตั้งหลายนะเหตุให้มีอายุยืนนะมีอยู่5ประการ1นึ่งคือเฮ็ดสิ่งสบายกับตนเองหมายถึงว่ากระทาความสบายกับตนเอง การกระทําสิ่งสบายกับตนเองนี่คืออันใดนั่นก็คือบว่าจะเป็นการยืนยางนั่งนอนก็ให้มันพอดีนะบว่าจะเป็นการที่มานั่งสมาธิเอิ่นว่าการยางจงกรมการประพฤติธรรมเนี่ยสิ่งเหล่านี้คือการเฮ็ดสิ่งสบายกับตนเองหรือว่าพักผ่อนในเวลาที่ควรพักผ่อนเฮ็ดเวียกในเวลาที่ควรเฮ็ดเวียกบวแมนจะเฮ็ดเวียกมดมือมดเวนบวแมนจะพักผ่อนมดมือมดเวนอีกสั้นท่าผู้ใดพักผ่อนเพียงพอหรือว่าเป็นคนทีบวชจะเป็นการบริหาร่างกายนะ บอกว่าจะเป็นการยืนย่างนั่งนอนหรือว่าการมาพระพฤทธปฏิบัติธรรมนี้เป็นผู้ที่เหตุสิ่งสบายกับตนเองนะอันนี้เป็นเหตุประการที่นึ่งทเทเทมี ون, ยืนยืนส่วนประการที่2นั้นก็คือเป็นผู้หูป,ประมาณในสิ่งที่สบายหมายเทงว่าเวลาหาพระพฤทธปฏิบัติธรรมนะเขาก็ต้องหูงว่วการยืนก็ให้มันพอดีนั่งก็ให้พอดีนอนก็ให้พอดีเนีย่ยบอกว่าจะเป็นการย่างยังกตามนะหรือว่าจะเป็นการ พักพ่อนยอนใจหรือว่าวเฮาเฮ็ดยังก็ต้องหูจักความสบายให้มันพอดีบมเมนว่าจะสบายเกินนะถ้าเฮาเฮ็ดยังที่มันบ่พอดีแล้วมันเจ็เฮาป่วยได้ง่ายนะเทเฮาป่วยได้ง่ายเจ็บเฮาเจ็บไข้ได้ง่ายการที่เฮาจะยืนอย่างนั่งนอนนั้นก็สําคัญเป็นสิ่งที่สําคัญว่าให้เฮาพยายามเฮ็ดสิ่งนี้ให้มันพอดีนั่นเองเอาแต่อองหลายคือหูป,ประมาณประการที่3คือกินอาหารที่ย่อยง่ายเนาะแน,น่นอะนเนาะอาหารที่มันย่อยง่ายในที่นี้ ก็ว่าเทิงว่าอาหารที่มันเพื่อสุขภาพนั่นแหละไหมเทิงว่ากินเข้าไปแล้วเพื่อให้สุขภาพในมีแหงกินเข้าไปแล้วให้สุขภาพในเอินว่ามีกําลังมีพลังแล้วก็กินเข้าไปแล้วให้ด้สุขภาพใน่บป่วยเพราะอาหารนั้นกินเข้าไปแล้วให้่างกายนี้เอินว่ามีสุขภาพดีหรือว่าอีกในภาษาัยรุ่นก็เว้าถึงว่ามันให้ใ่างกานในออร่าได้นะฉะนั้นการที่เหาบริโภคอาหารที่มันง่ายโบ่าจะเป็นพวกพักพวก สิ่งพวกยังก็ต้องเบิ่งอาหารที่มันเหมาะกับร่างกายของเราสิ่งที่เฮากินเข้าไปแล้วมันทําให้ร่างกายนั่นบ่แม่นอาหารที่ดีต่อสุขภาพเลยฉะนั้นบุคคลทีอ่อยากมีอายุยืนควรกินอาหารที่มันย่อยง่ายควรกินอาหารที่มันย่อยง่ายบางคน,นกินอาหารเข้าไปแล้วบางทอก็เจ็บกระเพาะบางทอก็ผิดต,ต่อร่างกายบางคนก็เป็นโรคนั้นโรคนี้เพราะว่าหยังเพราะว่าอาหารนั้นมันเป็นผิดต,ต่อร่างกายนั่นเองฉะนั้นต้องเลือกกินอาหารที่มันย่อยง่ายและก็ดีต่อสุขภาพนั่นเอง จะเป็นเหตุให้มีอายุยืนซีก็คือเป็นผู้มิศีนเป็นผู้มาฮักษาสนลเนั่นเองนั้นผู้ใดมีศีนก็เป็นเหตุให้มีอายุยืนแน่นอนนะผู้ใดงดเว้นจากการฆ่านั่นนะการเบียดเบียนผู้นี้จะเป็นเหตุให้มีอายุยืนมีโรคน้อยในธรรมดมาสัน้นผ้าผู้ใดงดเว้นจากการฆ่าการรักการพูดพิดการเวาตัวการดื่มน้ําเมาคือสุรานเลมรานเป็นในดังความประมาทนี้ทำาหา้ประการนี้แลนะเป็นเหตุให้บุคคลน,นั้น มีอายุยืนมีสุขภาพดีนะบ่าว่าจะไปทางใดก็ปลอดภัยเป็นผู้บ่มีเวรบ่มีภัยสนั้นแหละถ้าผู้ใดปรารถนาอยากจะมีอายุยืนควรแท้ที่จะมาหักศีลบ่าว่าจะเป็นศีลหาหรือศีลแปอย่างนี้ส่วนศีลห้าเนี่ยเฮาก็มีอยู่แล้วนะพยายามให้มีอยู่แล้วในตนแต่ศีลแปนั้นถ้าเฮาอยากปฏิบัติขอเบิงตามกาลโอกาสนะที่เฮาพร้อมสัน้น ผู้ใดมีศีลผู้นั้นจะเป็นผู้มีอายุยนืนนะส่วนประการสุดท้ายคือเป็นผู้ที่คบหาหมู่เพื่อนดีเพราะมู้เพื่อนดีเนี่ยจะโบสักส่วนเข้าไปเป็นนักเลงสุราบอสักส่วนเข้าไปเป็นนักเลงการพนันบอสักส่วนเข้เขาไปเป็นนักเลงเจ้าสู้บอสักส่วนให้เขาไปเป็น นักเลงอ่าเอินว่าคบหาเพื่อนสัวเป็นมิตรอีกรอบอย่างนี้ซั้นเพื่อนดีนั้นก็จะสส่วนเฮานะไปเนเดตุตุคุณงามความดีแม่นแต่เป็นเหตุธุรกิจด้วยกันก็จะบ่มีการซ้อการโกงกันทําหายสั่งกันละกันนะสั้นการคบหาเพื่อนดีนั้นก็เป็นเหตุให้มีอายุยืนนะสั้นทํา5ประการที่พระเจ้าได้ตัดเอาไว้นี้เป็นเหตุให้มีอายุยืนหนึ่งก็คือการเป็นผู้ทําทึกสบายกับตนเองสองเป็นผู้รูจักประมาณในสิ่งที่สบาย3กินอาหารที่ย่อยง่าย4ี่ก็คือเป็นผู้มีศีล5ก็คือเป็นผู้ที่คบหามูเพือน่ดีนนนนนนัั้เเเปป็็มมิิตตรรสหายอง สันบุคคลใดประกอบด้วยทํา5อย่างในแรเป็นเฮตให้มีอายุยืนนะสันเป็นสิ่งที่สําคัญออกตอนนี้ทางลายสันการที่เฮาจะมีอายุยืน่บม่นไปเลาะบนบานสานเข้าวบม่นไปแรีนต่อโศกสตายอย่างทางั้งหลายการที่เฮาจะมีอายุยืนก็คือต้องเฮตในทํา5อย่างในเองถ้าผูใ้ใดเฮตในทํา5อย่างนี้ซื่อว่าเป็นคนมีอายุยืนอย่างแน่นอนเพราะว่าเเพราะว่าเขาเฮตสิ่งสบายกับตนเองเขาก็มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงรู้จักประมาณที่สิ่งสบายเขาก็มี สุขภาพแข็งแรงมีความสุขกินอาหารที่มันย่อยง่ายเห็นบ่สุขภาพก็บร่วยง่ายเห็นบ่ก็บป่วยง่ายส่วนประการที่4ก็คือเป็นผู้มีศีลก็เพราะว่ามีศีลนั่นแหละจึงเป็นเหตุให้มีอายุยืนพระผู้มีพระเจ้าตรัสเอาไว้ว่าผู้ใดมีศีลแม้่จากโลกนี้ไปก็ยอมเข้าถึงสุสุขตินั่นเองนะฉะนั้นศีลนั่นแหละเป็นสิ่งที่สําคัญเห็ดใ้ศาสตร์นี้เนี่ยนะเป็นผู้บ่มีเวียบ่มีภัยและมีสุขภาพดีแล้วก็มีอายุยืนและแม้่อแต่จากโลกนี้ไปก็ไปสู่สุขติได้อย่นี้ส่วนประการส เพื่อนดีนั่นแหละจะพาเราไปฮักศาสน <supporter. S 1> เพื่อนดีนั่นแหละจะพาเราไปทําบุญเพื่อนดีนั่นแหละจะพาเราไปปฏิบัตธิธรรมและเพื่อนดีนั่นแหละจะพาเราไปเฮ็ดธุรกิจที่มันจเจริญเจริญและเพื่อนดีนั่นแหละจะพาเราไปหาเสง่ความสุขโดยแท้จริงนั่นเองฉะนั้นควรแท้ทท่จะคบหาเพื่อนดีนั่นเองทำห้ายอย่างน,นแรกเป็นเหตุให้มีอายุยนื네นขอจเจริญพร